สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับอ่านแล้วอ่านเล่าอีก EP แล้วนะคะ ในคลิปนี้ ก็จะชวนทุกคนมาอ่านหนังสือที่ต้องใช้ความคิดในการตีความกันเยอะขึ้นอีกนิดนึงดีกว่า ในคลิปนี้นะคะ หนังสือที่ได้มาก็คือได้มาจากคนรักนะคะ ได้ให้มาเป็นของขวัญในช่วงต้นปีที่ผ่านมา จริงๆต้องบอกว่านางสั่งแบบ pre-order มานานมาก แล้วก็พอได้มาเราก็รู้สึกว่า คุ้มด้วยแบบ material ด้วยอะไรต่างๆทำให้รู้สึกว่าการรอคอยมันช่างคุ้มค่าเหลือเกิน แล้วก็ต้องพูดว่าเล่มนี้นะคะ ใครที่อยากให้เป็นของขวัญคนพิเศษเนาะหรือว่าซื้อให้ตัวเองเป็นของขวัญในการที่จะไปตีความถอดความอะไรแบบเนี้ยก็สามารถได้อะ เราจะพาทุกคนนะคะ ไปดูหนังสือกันเลย หนังสือที่เราได้มาก็คือเล่มนี้เลยนี่ ชื่อทรายกับฟองคลื่นนะคะ นิพนธ์โดยคุณคารินยิบลาน แล้วก็ ถอดความโดยคุณรวีภาวิไลนี่เขามาคู่กับสิ่งนี้นะ ตอนที่ แฟนเอามาให้อ่ะเขามาแบบนี้นะคะ แล้วก็เล่มนี้เป็นแบบสมุดโน้ตที่มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเหมือนกันเลยอะพ่อกับลูก แต่ว่าแค่อันนี้แบบมันไม่ได้เป็นปกแข็งใดๆนะคะ น่ารักมากอ่ะ เสร็จแล้วนะคะก็ ตัวเล่มนี้นะคะ เราจะพาทุกคนไปดู material กันนิดนึง ที่บอกว่ามันดีมาก คือแกมันวิบวับเห็นปะแล้วก็ด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นทองที่แบบ งานดีมากอะพุ่งตรงเห็นได้รับแล้วแบบประทับใจเลยนะคะ แล้วก็ด้านหลังนี่ สำหรับใครอะที่อยากได้เป็นปกอ่อนอะเขาก็มีขายนะคะ ก็ไปซื้อเป็นเวอร์ชันปกอ่อนได้ แต่ว่าถ้าเกิดอยากให้เป็นของขวัญเราคิดว่าเวอร์ชันปกแข็งเลิศอันนี้ด้านในนะคะ แล้วก็จริงๆต้องบอกว่าเทคแบบไม่เยอะเลยอะเห็นปะ แล้วก็มีหน้าเปล่าเอาไว้ให้สำหรับทุกคนอะคอยแบบว่าเขียนโน้ตสรุปถอดความที่เราต้องการได้ อันนี้คือเขาเรียกว่าเป็น เหมือนกับ ความตั้งใจหลักนะคะ ของการออกแบบหนังสือเล่มนี้ละกัน แล้วก็ มีกราฟฟิตี้ที่ทุกคนเห็นแล้วด้านข้างแป๊บนึงเปิดก่อนเปิดไม่ออก อ่ะ อันนี้ก็แบบแกมันน่ารักมันสวยมาก ใครที่แบบอยากหักลาย tattoo อะได้เลยอะคือเล่มนี้ทั้งเล่มมีศิลปะแบบเนี้ยเยอะตลอดทางที่แบบเราได้ดูอะแล้วแบบน้องดีมากเห็นปะอ่ะ ถามถึงความรู้สึกของเราก่อนว่าตอนที่อ่านจบอะรู้สึกยังไงบ้าง เราคิดว่าเป็นหนังสือที่ ถ้าใครมีประสบการณ์เยอะอะการอ่านอะมันก็จะถูกถอดความไปตามความรู้สึกของแต่ละคนได้เลย แล้วก็ด้วยความที่เราเพิ่งจะแบบเหมือนมาเข้าใจโลกในปัจจุบันอะเมื่อไม่กี่ปีให้หลังอะมันก็เลยกลายเป็นว่าพออ่านแล้วก็แบบก็ดีนะ ก็ได้อะไรที่แบบ คิดว่าถ้าเราไม่ได้เป็นเวอร์ชันเนี้ยไอความคิดที่เป็น method แบบนี้มันก็อาจจะไม่ได้ถูกเกิดขึ้นนะ แล้วก็ สุดท้ายก็คือเราคิดว่าถ้าต้องการ อ่านเพื่อแค่แบบ สนุกเฉยๆอะเราก็คิดว่าทำได้ มันก็คงจะอ่านแล้วก็แบบเออคำนี้สวยดี เออคำนี้แปลมันถึงชีวิต เออคำนี้แปลหมายถึงความรัก มันอาจจะสั้นๆแค่นี้เลยก็ได้อะแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่แบบอยากที่จะแบบอ๋อประโยคนี้มันถูกมาเป็นแบบนี้เพราะอะไรแบบนี้นึกออกใช่ไหมมันจะมี1 2 3 4อะแต่ว่าถ้าคุณจะไม่มี1 2 3 4อะมันก็สามารถที่จะอ่านเล่มนี้ได้เว้ยแกอ่ะเราจะมายกตัวอย่างกัน นิดนึงละกัน เพื่อที่ทุกคนจะได้เห็นว่า อ๋อ รูปประโยคนี้นะ มันก็จะเป็นประมาณนี้ เราขอเปิดไปที่หน้าที่ 45 ก่อนเลยนะคะ เราจะพูดทั้งสองประโยคเลย เพราะว่าเราคิดว่าอันนี้เป็นเรื่องที่ง่าย แล้วก็ถอดความได้ไม่ยาก มันก็คือความทรงจำเป็นรูปแบบหนึ่งของการพบปะ เราคิดว่าใช้ได้กับทุกเรื่องเลย ไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของสถานที่นะคะ เพราะว่าเราอยู่ในพื้นที่หนึ่งอะถ้าเราเคยไปแค่ครั้งแรกต่อให้เป็น first time อะแต่ว่าสุดท้ายแล้วอะสิ่งนี้มันจะอยู่ใน memory คนเหมือนกัน เราใช้ประโยค keyword เนี้ยในการที่จะบอกลาคนคนหนึ่งให้เขารู้ว่าการที่เรามาเจอกันอะมันก็คือการสร้างความทรงจำร่วมกันแล้วอะต่อให้คุณเจอกันแค่1วันก็คือได้ความทรงจำร่วมกันแล้วอะมันไม่มีทางที่เราเจอกันแล้วเราจะจำกันไม่ได้ คือต่อให้แบบถ้าเราแบบเจอกันแค่ชั่วโมงเดียวอะมันอาจจะแบบหายกันไปแล้วพอกลับมาเจอกันอีกอะมันอาจจะต้องใช้เวลาในการนึกนิดนึงอะแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันจะคุ้นๆเว้ยว่าอ๋อเราเคยเจอคนนี้นะเอ้ยเราเคยทำงานกับคนนี้นะอะไรอย่างเงี้ย สิ่งของก็เหมือนกันต่อให้เป็นแค่หนังสือต่อให้เป็นแค่คอมพิวเตอร์หรืออะไรก็แล้วแต่อะแต่ถ้าเราเคยใช้อะมันจะแบบเอ้ยเราเคยใช้เครื่องแบบเนี้ยนึกออกใช่ปะเออเราก็เลยคิดว่า keyword เนี้ยมันถูกทำงานในรูปแบบนี้และอันที่สองคือการลืมเลือนเป็นรูปแบบหนึ่งของอิสรภาพเราคิดว่า สำหรับเราเราคิดต่างนะ คือการลืมอ่ะมันคืออิสระจริงๆแหละแต่ว่าการลืมที่ไม่ถูกลืมมากกว่าเราคิดว่าลืมยังไงให้อยู่กับมันได้อ่ะคือถ้าวันหนึ่งอ่ะไม่ว่าการจากเป็นจากตายของคนสำคัญอ่ะมันไม่มีทางลืมได้ 100% อ่ะแกมันอาจจะแค่แบบจำไม่ได้ว่าเขาหน้าตาเป็นยังไงอ่ะแต่เรารู้ว่าคนเนี้ยมันคือหนึ่งใน การที่เราเคยแบบมีความทรงจำมันก็จะลิงก์ไปกับอันบนนึกออกใช่ปะแล้วก็เราคิดว่าการที่ถ้าเราอยู่กับบางสิ่งบางอย่างและเราไม่รู้สึกได้มากกว่า อันนี้คือการลืมจริงๆ อาจจะลืมว่าเคยรู้สึกยังไงก็ได้นะแต่ว่าพอมันลืมปุ๊บอะมันเลยนำไปสู่คำว่าอิสระจริงๆอะเพราะว่าการที่เราเคยรักคนคนหนึ่งมากๆอะถ้าพูดให้เห็นภาพเรามีแฟนแล้วเราก็รักคนคนหนึ่งมากๆสุดท้ายตอนแยกย้ายกันอะมันไม่ได้ถูกลืม 100% อะใช่ปะจริงๆอะมันจะง่ายมากเลยถ้าเรายกตัวอย่างว่าเวลาเราเจอคนถามว่าเฮ้ยมีแฟนมาแล้วกี่คนคำถามเนี้ยเป็นคำถามที่แบบ มัน มันเห็นภาพชัดได้เลยนะว่าคุณจะไม่ลืมเลยอะว่าในชีวิตคุณคุณเคยรักใครมาบ้างเราอาจจะเป็นแค่3คนอาจจะเป็นแค่2คนหรืออาจจะเป็น 5-6 คนก็แล้วแต่แต่ว่าสุดท้ายแล้วเราจะนึกออกว่าแบบอ๋อในช่วงอายุนี้เราเคยมีแฟนเป็นคนนี้นะเราอาจจะไม่ได้จำหน้าเขาได้อะแต่เราจะรู้ว่าอ๋อเนื้อเรื่องมันเป็นประมาณเนี้ยอันเนี้ยมันคือการที่เราพูดถึงมันโดยที่เราไม่รู้สึกได้มันก็เลยทำให้เราเข้าใจว่าอ๋อไอความรู้สึกเนี้ยมันส่งต่อไปสู่ความเป็นอิสระจริงๆนึกออกใช่ไหมคะ ของเราก็จะตีความสิ่งนั้นเป็นประมาณนั้น ทีนี้ เราก็จะมาดูอีกว่า อะไรอีกที่น่าสนใจนี่นะคะหน้าที่69กรึบเราขอพูดแค่อันเดียวละกันคือฟังฉันสิแล้วฉันจะได้พูด จริงๆประโยคนี้เราคิดว่าค่อนข้างเข้ากับปัจจุบันมากๆเลยคือคนเราอะ พูดเยอะแต่ฟังน้อย เพราะว่า เราก็เป็นหนึ่งในนั้นนะที่จริงๆแล้วอะเพิ่งจะมาฝึกตั้งใจฟังอะหลังๆนี้เองหมายถึงว่าฟังอย่างตั้งใจฟังอย่างเข้าใจด้วยนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราคุยกับใครอะแล้วเราไม่ได้ให้เขาพูดอะมันไม่มีประโยชน์เลยที่เขาจะ พูดอะไรออกมาเพราะว่าสุดท้ายแล้วคุณก็จะไม่ได้แบบ เข้าใจถึงสารนั้นจริงๆอะอันนี้สำคัญนะมันเหมือนเราคุยกันในแชทก็แล้วแต่อะคุยกันในไหนก็แล้วแต่แต่ถ้ามัน เกิดการที่ไม่ได้ฟังจริงๆอะมันจะไม่ได้เข้าใจถึงเนื้อหาที่มันถูกเมนชั่นขึ้นมาเลยเว้ยเพราะฉะนั้นแล้วอะ ต้องตั้งใจฟัง มากๆในชีวิตอะคือจริงๆเราพูดเลยนะเพราะว่าเราก็ไม่ใช่คนที่ตั้งใจฟังอะไรมากมายแต่ถ้าเราฟังมากกว่าพูดอะเราจะเห็นอะไรที่มันกว้างกว่ามิติเดิมที่เราเคยเห็นมากกว่าใช้คำนี้ละกัน อ่ะอีกอันนึงหน้าที่85นี่ค่ะ เขาบอกว่า หญิงอาจคลุมใบหน้าของนางได้ด้วยการยิ้มอันนี้จริงคือมันไม่ใช่ว่าเราอ่านใครออกง่ายอ่านใครไม่ออกง่ายนะมันคือการที่สุดท้ายแล้วในชีวิตเราเราไม่สามารถที่จะเลือกสีหน้าที่มันดูเศร้าโศกได้ตลอดเวลาถ้าเราให้ใคร เห็นเราในมุมที่มันโอเค suffer อะมันก็เป็นอีกเรื่องนึงนะแต่ว่าเวลาที่เราเข้าสังคม เวลาที่เราทำงานอะไอสิ่งที่มันเป็นรอยยิ้มอะที่มันอยู่บนใบหน้ามันคือการที่จะปกปิดความรู้สึกได้ดีที่สุดหลายๆคนก็อาจจะเถียงอีกว่าไม่จริงดวงตาเธออาจจะแบบไม่ได้รู้สึกอย่างนั้น ก็ใช่แต่ว่าการที่เราไม่ยิ้มเลยอ่ะมันยิ่งทำให้ภาพลักษณ์ที่มันออกไปอ่ะมันได้เห็นได้ชัดเจนมากขึ้นว่าอ๋อแกอาจจะอยู่ในภาวะอารมณ์ที่มันไม่โอเคหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะเพราะฉะนั้นอ่ะ การยิ้มอ่ะไม่ว่ามันจะยิ้มในรูปแบบไหนอ่ะ สุดท้ายแล้วมันก็จะทำให้ปิดอะไรบางอย่างได้เสมอๆสำหรับเรานะ แล้วก็ขออีกสักนิดละกันนี่อันนี้หน้าที่90ค่ะทุกคน เปล่าดอกเรามิได้อยู่มาอย่างไร้ค่าก็เขามิได้สร้างปราสาทด้วยกระดูกของเราดอกหรือเอ้ยประโยคนี้เราชอบมากเลยนะคือ มันพูดถึง relationship ได้ค่อนข้างดีพอสมควรเลยค่ะทุกคนคือต้องบอกว่า การที่เราอยู่อย่างไร้ค่ามันจะมีความสัมพันธ์ที่เรามักจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยกูเป็นของตายปะวะหรือว่ายังไงอะ แล้วถ้าเราเป็นของตายแล้วทำไมเขาไม่ปล่อยเราไปสักทีใช่ปะเราลองคิดในมุมกลับกันกับประโยคที่เราพูดเมื่อสักครู่นี้นะคะคือเปล่าดอกเรามิได้อยู่มาอย่างไร้ค่าก็เขามิได้สร้างปราสาทด้วยกระดูกของเราดอกหรือ ในความสัมพันธ์นะมันต้องมีโครงสร้างที่เป็นแบบเสาสักอย่างอะแล้วบางทีมันอาจจะเป็นเราก็ได้ที่อยู่ในนั้น เหมือนกับคำพูดที่บอกว่าความสัมพันธ์นี้มันอาจจะไม่ได้ดี 100% ใช่ปะแต่ว่าการที่เรามีกันและกันอยู่ในเนี้ยมันก็ดีกว่าการที่เราไม่มีกันและกันอะเพราะว่าบางคนอาจจะรู้สึกว่าแบบ เลิกกันไปเลยถ้าเกิดมันจะไม่รักกันอะมันก็เลิกกันไปเลย ในความสัมพันธ์มันไม่ได้มีแค่ความรักอย่างเดียวอะที่อยู่ในนั้นอะมันอาจจะมีอย่างอื่นด้วยอะเพราะฉะนั้นอะการที่พอเราอ่านประโยคนี้แล้วแบบ จริงว่ะมันเป็นเรื่องของ หลายๆอย่างมากๆอะที่มันจะ ทำให้เรารู้สึกว่าแบบ ความสัมพันธ์มันยังคงอยู่อาจจะเป็นเพราะเราอาจจะสำคัญบางอย่างอะคือต่อให้มันสำคัญแค่เสี้ยวเดียวอะแต่แกเชื่อป้าว่าถ้าแกไม่สำคัญอะเขาก็จะแบบ ไปจากแกได้เลยอะเพราะฉะนั้นเราก็เลยคิดว่าอันนั้นอะเป็นสิ่งที่มันพูดถึงความสัมพันธ์ที่มัน ไม่ดีละกันถ้ามันไม่ดีอะแล้วเราไม่มีอะมันก็ได้แต่ว่าถ้ามันไม่ดีอะแล้วมันต้องมีอะแปลว่าเราอาจจะเป็นส่วนสำคัญอะไรก็ตามที่มันอยู่ในความสัมพันธ์นั้นๆเนาะอ่ะอีกสักอันละกันนี่ละกันนี่ หน้าที่119นะคะ คือ หญิงมากมายขอยืมดวงใจชายนางบางคนเท่านั้นที่ได้ครอบครองมันอันนี้เราว่าดีมากเลยอะเพราะว่า จริงๆแล้วอะ มันเหมือนเราพูดกันว่าเราอยู่ในสถานะคนคุยใช่ปะคุยคุยคุยกันไปก่อนมันเลยมีวลีว่าคุยแล้วไม่ได้คบอะมันคือการที่แบบใช้อันเนี้ยไปถอดเป็นสิ่งนั้นเลยอะมันเหมือนกับว่าเราคุยคุยคุยกันเพื่อที่จะให้ใจกันละกันแต่ว่ามันไม่ใช่เราที่พอคุยคุยคุยแล้วมันไปคอมมิตเมนต์ที่ได้เป็นแฟนไงอันเนี้ยถ้าให้เราถอดสิ่งเนี้ยมันดูเข้าใจง่ายที่สุดในบริบทนี้ละกันแล้วก็อีกอันนึงคือถ้าเธอปรารถนาจะครอบครองก็อย่าได้อ้างสิทธิ์คือหลายๆคนมักจะพูดว่าแบบโอ๊ยเราก็เคยเป็นว่าเราไม่ได้อยากได้เราไม่ได้นู่นนี่นั่นนึกออกไหมเราคิดว่าการพูดว่าเราไม่ได้อยากบางสิ่งอ่ะมันคือการที่เราอยากแต่เราแค่ต้องการแบบพูดกับตัวเองว่าเราไม่ได้อยากนึกออกใช่ปะเขาถึงพูดว่าถ้าเธอปรารถนาจะครอบครองก็อย่าได้อ้างสิทธิ์อันเนี้ยเป็นสิ่งที่ ใช่ถ้าอะไรที่เราอยากได้อะไม่ต้องพูดอยู่เงียบอันเนี้ยสำหรับเราอะประโยคเนี้ยมันเมนชั่นถึงสิ่งนั้น อีกสักอันแม้ก่อนที่เราจะแบบสรุปคร่าวๆ อ่ะ อันนี้ละกัน หน้าที่ 140 นะคะ เมื่อเธอหันหลังให้ดวงอาทิตย์ เธอก็จะเห็นเงาของตัวเอง ถ้าใครบอกว่า เอ้ย ฉันไม่เคยเห็นเงาของตัวเองเลยอะ จริงๆเราก็ไม่เคยเห็นนะเว้ย แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราลอง อย่างที่เราพูดว่าเราต้องเห็นอะไรในชีวิตเรามากขึ้นผ่านการแบบรับรู้ในมิติอื่นอะไม่ว่าจะเป็นฟังมองออกไป รสชาติแปลกใหม่อะไรอย่างเงี้ย กลิ่นดีๆอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือสิ่งที่สำคัญ แล้วก็ถ้าเราไม่เคยมองเห็นเงาตัวเองอะเราคิดว่าการที่เราเลือกที่จะ หยุดแล้วลองหันหลังอะถ้าเกิดว่าใครไม่เคยอะทุกคนอาจจะลองแบบไปรถไฟฟ้าสายสีเขียววัดภาษีอะแล้วก็ไปขึ้นยืนฝั่งที่คุณจะออกไปในเมืองในสยามอะ แล้วคุณจะเห็นว่าแดดมันแรงมาก แล้วก็ลองหันหลัง แล้วก็จะเห็นว่ามันมีเงาของตัวเองอย่างชัดเจนอยู่ตรงนั้น ซึ่งแบบ หลายๆคนอาจจะไม่ได้เห็น ว่าก็แค่เงาอะแต่ทุกคนเชื่อปะแค่เราได้ยินกับคนที่เรารักอะแล้วเราก็ถ่ายรูปอะสิ่งนั้นมันจะดูแบบมีค่านิดนึงอะไรอย่างเงี้ยอ่ะอันนี้ก็อาจจะไม่ได้เกี่ยวซะทีเดียวแต่ว่าถ้าอยากเห็นเงาของตัวเองชัดๆอะเราคิดว่ามันอาจจะ สะท้อนอะไรบางอย่างอะมันเหมือน mirror ที่ไม่ใช่กระจกอะแต่มันเป็น mirror ในแบบที่ เราจะรู้ได้ว่าเราเป็นคนที่มีรูปร่างแบบไหน แบกรับความเหนื่อยล้ามาแค่ไหนได้ผ่านการมองเงาเงานั้นได้เหมือนกัน เราอาจจะมองเขาในวันที่เรา มีความสุขไม่มีความสุขหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเรามั่นใจว่าทุกคนจะปลอบโยนตัวเองได้จากสิ่งนั้นเนาะ ประมาณนี้ค่ะกับทรายกับฟองคลื่นนะคะหนังสือของคุณคารินยังเป็นอะไรที่ต้องชวนคิดเสมอๆเลยอะตั้งแต่เล่มเล็กที่เราเคยรีวิวไปอะค่ะใครที่ยังไม่เคยดูก็สามารถไปดูได้นะคะแล้วก็ต้องพูดว่าไม่ว่าจะอ่านกี่เล่มในกี่เวอร์ชันก็รู้สึกประทับใจมากๆเลยใครที่แบบอยากได้เป็นของขวัญก็ดีอยากซื้อไปถอดความเองก็ดีเราคิดว่าเล่มเนี้ยค่อนข้างตอบโจทย์ที่จะช่วยแบบลับคมให้เราแบบมองเห็นในมิติอื่นๆของชีวิตได้มากขึ้นได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ประมาณนี้ค่ะทุกคนเฮ้ยดีใจที่แบบได้อัดคลิปให้ทุกคนได้ดูกันสักทีไม่รู้ว่ามีคนรออยู่ไหมแต่คิดว่าเล่มนี้จะเป็นเล่มที่ดีแล้วก็ ในคลิปหน้านะคะเราจะชวนทุกคนไปอ่านหนังสือเล่มไหนมันจะต้องคิดอีกไหมแล้วมันจะมีเนื้อหาที่น่าสนใจยังไงบ้างฝากกด Subscribe แล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันได้นะคะส่วนใครที่มีคอมเมนต์ดีๆนะคะที่แบบอยากจะแชร์หนังสืออะไรอย่างเงี้ยก็สามารถคอมเมนต์ได้พูดตรงๆเราอ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็ถ้าเกิดว่าสังเกตอะเราก็จะพยายามตอบทุกคอมเมนต์ที่ทุกคนมาคอมเมนต์เลยเพราะว่าสิ่งเหล่านี้แบบช่วย support เราได้เป็นอย่างดีเลยค่ะแล้วเจอกับแก้วได้ใหม่นะคะในคลิปหน้ากับอ่านแล้วอ่านเล่านะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย